จะต้มนะคะ ต้มปลานะจ๊ะ อันนี้คือปลาของเรานะคะ เดี๋ยวรอเดือดเราจะเอาปลาตัวนี้ลงนะคะ แล้วก็หอมนะคะ ใบ กะเพรา แล้วก็ ต้นหอม แล้วก็ อะไรอะผักอีตู แล้วก็ไข่มันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลง เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงนะคะ อันนี้ก็จะมีพริกนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดข่า แล้วก็ มะขามนะคะ ง่าย เราก็เอาปลาลงไปแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวคาว เพราะว่าน้ำไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาไข่ลงนะคะ ลงเลย เรียบร้อย ใส่ผักอีตูลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเรา ใส่เกลือใส่อะไรทานได้เลยนะจ๊ะ ปรุงรสได้เลย ใส่ต้นหอม เข้าไป บีบมะนาวรอ <laughs> เพื่อความเปรี้ยวนะคะ นี่ก็จะทานได้แล้วนะคะ โอ้โห ดูดิ ไข่มันเริ่มเทิมเลยเห็นไหม มันจะมีหูดูดิ โอ้โห ไข่ โอ้โห น่ากินมากนะคะ โอ้โห เป็นไง โอ้ แล้วก็ตัวปลานะคะ โอเค เรียบร้อยจ้า ตักเสิร์ฟ